จ้าสวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะพายางมาเบิ่งดอกหอมป่าค่ะ เบิ่งต้นมัน เบิ่งต้นมันค่ะพี่น้อง บ่ทันได้ขึ้นดอกบ่ทันยาวค่ะเบิ่ง ยังดอกน้อยๆอยู่ค่ะ ดอกน้อยๆค่ะแม่นเบิดค่ะ คือจั่งต้นหอม กลิ่นคือดอกหอมบ้านเฮานี่ค่ะ แต่ว่าใบบ่มีกลิ่น แต่ว่าดอกมันก็กำลังสิ ทันยาวอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกน้อยๆ กินกินคือหอมเฮานี่ค่ะ อยู่นี่เขาเอิ้นเอสแปกค่ะ เอสแปกดงบัว เอสแปกในป่าค่ะพี่น้อง ว่าพอท่านได้ขึ้นหลายค่ะเบิ่งแม่นเบิดค่ะ โอ้ยดอกบ่ทันได้ยาวค่ะฝรั่งเขาเจ้าถามันยาวเขาเจ้าเข้ามาเก็บค่ะ วันนี้อั่นพากันมาเอาอั่น หน่อไม้ป่าก็เลยแวะ แวะมาเบิ่งค่ะ ปกติกลางเดือนกลางเดือนพฤษภาค่ะ แม่นเบิดค่ะป่านี่ อ๋อ เขาเจ้าเก็บเอาแต่ดอกมันค่ะ แต่ว่ามันบ่ทันได้มีดอกค่ะพี่น้อง
Jamais elle ne trouve pas là,
ย่างเบิ่ง
ben aller un peu plus loin,
ย่างเบิ่งย่างเบิ่งย่างเบิ่ง
droite ou sur la gauche. Mais à mon avis, il n'y en a pas cette année.
แฟนจ๋ากำลังเว้ากับฝรั่ง
On dirait qu'il n'y en a pas.
แม่นเบิดค่ะพี่น้องต้นคือต้น คือต้นกระเทียมเรา
Euh, les,
เอาค่ะ
les ours, euh, euh, c'est plus euh,
จ้าพี่น้องมื้อนี้ก็บ่มีอันหยังหลายค่ะพาย่างมาเบิ่งต้นเอสแปกค่ะ ดอกหอมเนาะค่ะ มันบ่ทันได้ออกดอกค่ะพี่น้องประมาณกลางๆเดือนค่ะสิมาเบิ่งใหม่ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เบิ่งเขาเจ้าตัดฟืนไว้ค่ะ แม่นเบิดค่ะนำมื้อนี้ บ่ทันได้เป็นดอกค่ะ แม่นเบิดค่ะ ต้นแบบนี้ค่ะ เบิ่งอีกเทื่อนึง ใบมันค่ะ คือดอกไม้นี่ค่ะต้นมัน แต่จ๋าเคยกินผัดแซ่บค่ะ คือดอกหอมบ้านเฮานี่ค่ะพี่น้อง จ้าจ๋าก็สิขอตัวกลับบ้านค่ะ มาเบิ่งว่ามันขึ้นบ่ขึ้น มันบ่ทันได้ออกดอกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมันเป็นแล้วจะสิพามาใหม่เด้อค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามให้จ๋าแหน่เด้อค่ะ สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวเข้าบ้านก่อนค่ะ บรรยากาศครึ้มๆค่ะพี่น้อง พามาเที่ยวป่าค่ะ หาดอกหอมพี่น้องหาดอกหอมป่า ยังบ่มียังบ่มี ไปแล้วค่ะ ไปแล้วหนาวนะสวัสดีค่ะพ้อกันใหม่เนาะค่ะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ ลมวีวี ไปแล้วค่ะ